เพื่อประชุมหารือ และบูรณาการความร่วมมือ ครับ และดูแลเรื่องยาเสพติดด้วยนะครับ ท่านจิตรพันธ์ครับ ท่านที่สองครับ ท่านพลตำรวจเอก
กรุงเทพมหานครนะครับ ท่านประธานที่ปรึกษา ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครท่านรองผู้ว่า ครับแล้วก็ผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะครับ วันนี้ทาง ผมและทางคณะท่านรองผู้บัญชาการ ตำรวจแห่งชาตินะครับแล้วก็ทางท่านผู้บัญชาการนครบาลและทีมงานนะครับมีความยินดีอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสต้อนรับนะครับคณะผู้ว่ากรุงเทพมหานครที่ได้ให้เกียรติมาร่วมประชุมหารือบูรณาการความร่วมมือระหว่างกรุงเทพมหานครและ สำนักงานตำรวจแห่งชาติในวันนี้นะครับซึ่ง รัฐมนตรีนะครับ แล้วก็ท่านรองนายกรัฐมนตรี ท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับซึ่งได้สั่งการมาให้ ผมไปหารือนะครับขอความร่วมมือในหลายๆเรื่องเรื่องโดยเฉพาะเรื่องเอเปคนะครับซึ่งติดนะครับเรื่องการจราจรต่างๆนะครับซึ่งต้องทำงาน ไปด้วยกันนะครับจริงๆก็ เป็นเหตุให้ต้องเชิญท่านมาที่นี่นะครับเพื่อชาติกับทาง ของทางกทมได้คุยกันไปเบื้องนะครับแล้วก็มีอะไรก็ค่อยเสริมกันนะครับ ครับขอบคุณมากครับ
สุครับต้องขอบพระคุณทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับที่ได้ ริเริ่มการหารือกันในครั้งนี้นะครับผมว่าก็เป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าความปลอดภัยเป็นหัวใจสำคัญของเมืองนะครับแล้วก็การทำงานแบบไร้รอยต่อผมว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากมันต้องบูรณาการตั้งแต่กำลังพลการของบประมาณการจัดตั้งโครงการผมว่าหลายอย่างเนี่ยมันต้องทำงานเหมือนกับ เสริมกันนะครับต้อง synergy กันนะผมว่าที่ผ่านมาหลายเรื่องผมว่าเราก็เริ่มมีการประสานงานที่ทำได้ดีก็ต้องขอบพระคุณท่านผบ.ตร.ที่กรุณา จัดให้มีการประชุมวันนี้ขึ้นนะครับก็คง
กองยุทธศาสตร์เจ้าหน้าที่เลขา การหารือการบูรณาการความร่วมมือเรื่องเพื่อพิจารณาเด็ดขาดเรื่องที่ สามจุดหนึ่ง กและสำนักงานตำรวจแห่งชาติช่วงการประชุมผู้นำเขต ขอเชิญพลตำรวจตรี
นำเสนอใน หัวข้อความร่วมมือแนะนำให้ความรู้แก่เจ้าหน้าที่เทศกิจและพนักงาน
ขอบคุณทางผบ.ตร.ที่กรุณาริเริ่มให้มีการประชุมครั้งนี้ขึ้นนะซึ่งก็กทมกับตำรวจก็ได้ทำงานแบบไร้รอยต่อนะครับแล้วก็หลายเรื่องเป็นเรื่องสำคัญวันนี้จริงแล้วมีคุยกันสองประเด็นหลักๆก็คือเรื่องแรกก่อนเรื่องการทำงานร่วมกันนะจริงแล้วก็มีหลายเรื่องที่ที่มีการประสานงานก็สรุปว่าเราจะมีการตั้งคณะทำงานร่วมกันในสี่ด้านนะครับเพื่อทำให้เกิดการกระทำอย่างเป็นรูปธรรมคืออันแรกคือการทำงานเรื่องทำ Smart Safety Zone จริงแล้วทางตำรวจทำ Smart Safety Zone มาแล้วสาม สามรุ่นแล้วนะฮะแล้วก็จะขยายพื้นที่คือทำพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ปลอดภัยที่มีความเสี่ยงมีกล้อง ซี ซี ที วี ติดอยู่กทมจะไปร่วมมือในแง่ทำแสงสว่างทำป้ายบอกทางทำทางเดินเท้าให้ดีบูรณาการเรื่อง ซี ซี ที วี ก็จะมีการทำงานเรื่อง Smart Safety Zone ขึ้นมาเพื่อให้ มี Smart City Zone กระจายอยู่ทั้งกรุงเทพมหานครติดก็คือเป็นประเด็นใหญ่ที่ตั้งแต่เหตุการณ์ที่เกิดที่หนองบัวลำพูแล้วก็ผมว่าเป็นเรื่องของสองฝ่ายที่ต่างคนต่างทำงานอยู่ มีประสานงานกันบ้าง ดังนั้นกทมเองรับผิดชอบในแง่การบำบัด การดูแลผู้ป่วยรวมทั้ง ข้อมูลในชุมชนตำรวจก็มีมีการข่าวมีการปราบปรามจับกุมงั้นสองอันเนี้ยทำเป็นคณะทำงานร่วมกัน หาชุมชนตัวอย่างในแต่ละเขต พัฒนาแล้วก็เอาชุมชนตัวอย่างในการต่อต้านยาเสพติด ปรับผู้เสพให้เป็นผู้ป่วยแล้วก็รักษาเนี่ยก็แล้วขยายผลให้ครบทุกเขต ก็จะมีคณะทำงานเรื่องยาเสพติดนะ อันที่สามเป็นคณะทำงานเรื่องการจราจร ซึ่งจะมีทั้งสามส่วนก็คือการจราจรด้านความปลอดภัยการจราจร เรื่องการจราจรติดขัด แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับการทำเทคโนโลยีมาใช้ระบบ ไอ ที เอ็ม เอส ซึ่งนี่เป็นโครงการใหญ่ที่เดี๋ยวทางทางตำรวจกับทางกทมจะร่วมกันเสนอให้รัฐบาลกลางช่วยดูในแง่ของงบประมาณในส่วนนี้ว่าจะช่วยกันดูแลได้มากแค่ไหน เพื่อจะดูแลเรื่องการบริหารทรัพยากรการจราจรกรุงเทพให้มีประสิทธิภาพสูงสุดนะอันที่สี่คือตั้งคณะทำงานดูเรื่องโซนนิ่งของสถานบริการ เพราะว่าปัจจุบันกฎหมายโซนนิ่งเป็นกฎหมายที่เก่านะผมว่าประมาณ ยี่สิบ กว่าปีแล้ว ซึ่งบางทีมันไม่ได้ตอบโจทย์ปัจจุบันแล้วสภาพเมืองเปลี่ยนไปปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นการบังคับใช้ เราเองอาจจะร่วมกันศึกษาว่าเรามองว่าเรื่องโซนนิ่งเป็นอย่างไรเพื่อให้ตอบโจทย์แล้วก็อาจจะทำข้อเสนอเนี่ยเสนอให้กับมหาดไทยต่อไป ก็จะมีสี่คณะกรรมการใหญ่ส่วนเรื่องเร่งด่วนจะมีเรื่องเร่งด่วนอยู่สามเรื่องหลักๆ คือเรื่องแรกคือเอเปกเพราะว่ากทมเป็นเจ้าของสถานที่ก็ต้องอาจจะมีเรื่องแรกคือเรื่องการบริหารจัดการพื้นที่เบญจกิติ ซึ่งกทมดูแลอยู่ก็จะมีเจ้าที่ตำรวจใช้งาน เรื่องการอบรมเจ้าที่ของกทมในการช่วยเป็นหูเป็นตาให้กับเจ้าที่ตำรวจ พนักงานกวาด พนักงานเก็บขยะเทศกิจ ซึ่งช่วงช่วงเอเปกก็จะช่วยเป็นฝ่ายที่ดูแล แล้วก็กทมก็จะสนับสนุน ซี ซี ที วี เพิ่มในจุดที่เป็นฟันหลออยู่ นี่เป็นเรื่องเร่งด่วนที่ต้องรีบทำในช่วงก่อนถึงเอเปกเรื่องด่วนที่สองคือการ อบรมนักเรียนเกี่ยวกับเรื่อง Active Shooter นะทางตำรวจเองท่านรองผบตรก็ได้มีการทำวิดีโอคลิปสอนเด็กเกี่ยวกับเรื่อง Active Shooter กรณีเกิดมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น ซึ่งจะขยายผลไปถึงกรณีศูนย์เด็กเล็กด้วยนะนี่ก็จะเป็นตัวที่เราเอามาขยายในโรงเรียนกทมก็รวมทั้งการให้ความรู้เรื่อง ซี พี อาร์ ความรู้จำเป็นต่างซึ่งก็กำหนดว่าจะทำให้เสร็จโรงเรียนกทมทั้งหมด สี่ร้อยสามสิบเจ็ด แห่งภายในภาคการศึกษานี้นะเรื่องที่สามคือเรื่องปัญหาการจราจรจริงแล้วเรามีคณะทำงานเริ่มมาแล้วล่ะมีการศึกษา สองร้อยเจ็ดสิบ จุด ซึ่งเป็นจุดฝืดที่เกิดปัญหาจราจร เดี๋ยวจะมีการแล้วก็เรื่องการเปิดฝ่าฝืน จราจรต่างๆก็จะมีการรณรงค์ อย่างจริงจังเรื่องระเบียบวินัยจราจร แล้วก็แก้ปัญหาจุดฝืด คิดว่าน่าจะเริ่มภายในเดือนนี้ เพื่อ ทำให้การจราจรมันดีขึ้น ก็จะเป็นโครงการเร่งด่วนสามโครงการที่จะเริ่มได้ โดยด่วนนี้นะครับ ก็มีสองส่วนคือเร่งด่วนกับโครงการที่ทำและทำงานร่วมกันครับ